ความดีมากมายกำลังมาสู่มนุษยชาติ ไทมัส กลุ่มมาสเตอร์ที่ตรัสรู้ โดยแดเนียล สครันตัน พรพวกเราคือไทมัสเราคือกลุ่มของกลุ่มมาสเตอร์ที่ตรัสรู้ เรารู้สึกเป็นเกียรติเมื่อใดก็ตามที่คุณติดต่อเราไม่ว่าจะ เป็นรายบุคคลหรือเป็นกลุ่มเราไม่เคยยุ่งเกินกว่าจะปรับตัวให้เข้ากับคุณและชีวิตที่คุณดำเนินอยู่เรารู้สึกตื่นเต้นอย่างยิ่งที่จะร่วมเดินทางไปกับคุณเพราะเรารู้ว่าคุณกำลังก้าวกระโดดครั้งใหญ่ในจิตสำนึกที่นั่นและเราต้องการรอเป็นส่วนหนึ่งของมันเราอยากเป็นส่วนหนึ่งของมันก่อนที่เราจุติเป็นมนุษย์และในช่วงชีวิตที่เราอาศัยอยู่บนโลกนี้และเรายังคงต้องการเป็นส่วนหนึ่งของมันดังนั้นโปรดโทรหาเราได้ตลอดเวลาและรู้ว่าเราพร้อมเสมอและรับฟังเสมอ ตอนนี้เราจะเสนอความช่วยเหลือนั้นความช่วยเหลือในทุกวิถีทาง ที่เราสามารถทำได้แต่สิ่งที่เราอยากช่วยคุณในวันนี้ คือความเชื่อเราต้องการช่วยให้คุณเชื่อว่าเป็นไปได้ที่คุณจะได้รับความช่วยเหลือจากเรามันจะง่ายกว่ามากสำหรับคุณที่จะได้รับความช่วยเหลือถ้าเราอยู่ในรูปแบบทางกายภาพและคุณยืนอยู่ตรงหน้าเราและดังนั้นจึงต้องใช้เวลาเล็กน้อยในการปรับตัวและเปิดใจในส่วนของคุณเพื่อรับความช่วยเหลือนั้นกำลังมาเสมอคุณไม่จำเป็นต้องขอความช่วยเหลือจริงๆเพราะมันจะมาถึงเสมอแต่ในการร้องขอคุณกำลังแสดงให้เห็นว่าคุณมีศรัทธาว่ามันอาจมาแล้วคุณจะพัฒนาศรัทธานั้นได้อย่างไรในเมื่อมันไม่มาทันที คุณปล่อยมันไปอย่ายึดติดกิเลสที่ท่านมีต่อเราคนใดคนหนึ่ง เพราะท่านไม่รู้ว่าเมื่อใดจึงจะเหมาะสมที่สุดที่ท่านจะได้รับสิ่งที่ท่านขอและมีหลายวิธีที่คุณสามารถได้รับสิ่งที่คุณขอโดยที่คุณยังไม่ได้คิดเราจึงบอกให้ท่านผ่อนคลายและปล่อยวางเชื่อว่าเป็นไปได้ที่จะได้รับสิ่งที่คุณขอเพราะคุณรู้ว่าคนอื่นได้รับปาฏิหาริย์ตลอดประวัติศาสตร์และไม่มีสิ่งใดที่สมบูรณ์แบบหรือเป็นที่โปรดปรานของพระเจ้าพวกเขาเต็มใจที่จะก้าวกระโดดแห่งศรัทธาและเชื่อว่าปาฏิหาริย์จะเกิดขึ้นในชีวิตพวกเขาและมันก็เป็นเช่นนั้น พวกคุณทุกคนสมควรที่จะได้รับพวกคุณบางคนได้เลือกชีวิตที่ท้าทายมากและได้ใช้ชีวิตมากขึ้นดังนั้นคุณอาจไม่รู้สึกว่าคุณกำลังทำงานได้ดีในชีวิตและนั่นอาจทำให้คุณรู้สึกไม่สมควรที่จะได้รับแต่ไม่มีอะไรจะเพิ่มเติมจากกรณี คุณทุกคนสามารถรับได้และเราต้องการให้คุณรู้สึกถึงความถูกต้องของข้อความนั้นในกระดูกของคุณตอนนี้พวกคุณทุกคนยังมีอีกมากที่ยังไม่ได้รับดังนั้นจงตื่นเต้นกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณเป็นรายบุคคลและเพื่อส่วนรวมของมนุษยชาติ สิ่งดีๆมากมายกำลังมาหาคุณเพราะมีสิ่งดีๆมากมายที่นี่ในอาณาจักรที่สูงกว่าที่คอยสนับสนุนคุณและเราต้องการช่วยเหลือคุณมากเราเห็นว่าไม่มีการแบ่งแยกระหว่างคุณกับเราและถ้าคุณรู้สึกได้ถึงการขาดการแยกจากกันเช่นกันบางทีคุณก็อาจจะรู้ว่าคุณจะได้รับความช่วยเหลือที่คุณร้องขอเมื่อคุณติดต่อกับพวกเราคนใดคนหนึ่งเป็นรายบุคคลหรือเรียกรวมกันเป็นกลุ่มในฐานะกลุ่มผู้เสด็จขึ้นสู่สวรรค์อาจารย์ นั่นคือทั้งหมดที่สำหรับตอนนี้ พวกเราคือไทมัสเราเป็นกลุ่มของมาสเตอร์ที่ตรัสรู้และเราอยู่ในหมู่พวกคุณเสมอ